เงินอยู่ในแบงก์ก็ไม่เช็คดูวางแหวนมึงไว้ไม่จูแจ็คไม่แกงก็ไม่เช็คดูบอกโรเล็กมันเป็นการจู ผมจังรอพี่งงงงง เจอได้ที่บางปะกงกงกงเงินอยู่ใน
D J
เงินอยู่ใน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมสกู๊ตเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรถสกูตเตอร์ที่ทางร้านมีนำมีจำหน่ายนะครับ คันนี้เป็นสีส้มนะครับ ล้อ แปด นิ้วนะครับ ที่และที่ทุกคนชอบและบอกว่ามันแข็งแรง มันมีดีตรงไหนครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ detail ให้ฟัง รถคันนี้นะครับ เริ่มต้นมาจากรุ่นโครงเหล็กครับ ตรงนี้ครับ จะเป็นตัวเสริมเหล็กทั้งสองเส้นนะครับ รับน้ำหนักได้ดีนะครับ ปรับเบาะสูงต่ำได้ เบาะนุ่มสบายครับ เย็บปักหมุดกระดุมมาอย่างเรียบร้อยเลย ฐานแบตตรงที่เราเหยียบเท้านะครับ กว้างสบาย ข้างหน้านะครับ เป็นล้อเติมลมนะครับ ข้างหลังเป็นยางตันนะครับ นี่ยางตันอย่างนี้เลยครับ มีมอเตอร์อยู่ที่ล้อครับ ปรับเบรก ตั้งเบรกได้จากตรงนี้เลยนะครับ รถคันนี้มากับโชคอัพทั้งคู่นะครับ นี่เป็นไงครับ สวยไหม ปรับเบาะสูงต่ำ พับคอได้ด้วยนะครับ รถคันนี้ทางร้านมีนำจำหน่ายนะครับ มีตัวบอกสถานะแบต แจนะครับ ติดหมดทุกอย่างนะครับ สวยงามนะครับ รูปทรง ตะกร้าพลาสติกสีดำแข็งแรงนะครับ รถคันนี้ก็ทางร้านจำหน่ายอยู่ที่ราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ มีหลากสีมากมายนะครับ ในตอนนี้สนใจก็แวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามผมได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ หก หก แปด นะครับ สวัสดีครับ